อนิเมะอนิเมโดยใจดีโปรเจกต์ .com
สวัสดีครับนี่พี่แบงค์จากใจดีโปรเจกต์ .com ครับในครั้งนี้นะครับก็ตามสัญญาที่พี่เคยสัญญากับน้องคนหนึ่งในแฟนเพจไว้นะครับว่าจะมาสอนทำคลื่นน้ำกันนะครับว่าเราทำคลื่นน้ำกันได้อย่างไรเนอะโดยเทคนิคการทำคลื่นน้ำนี้นะครับพี่แบงค์ ใช้เทคนิคที่ค่อนข้างง่ายนะครับน้องๆสามารถทำตามกันได้ใช้เวลาไม่ถึง10นาทีครับ ก็เริ่มต้นเนอะเข้ามาพี่แบงค์กดไฟล์ new นะครับ แล้วก็ตรงนี้เลือกเป็น Action Script 2 หรือ Action Script 3 ก็ได้นะครับ ก็ตามใจนะครับเพราะว่าเราทำแอนิเมชันกันเราไม่เน้นสคริปต์นะครับความกว้างพี่แบงค์ไว้อยู่ที่800ความสูง600นะครับ frame rate 30นะครับ background พี่แบงค์เอาเป็นสีดำไปก่อนกดโอเคครับ เราก็จะได้ประมาณนี้ มานะครับเดี๋ยวพี่แบงค์จะใส่ฉากหลังให้มันก่อนนะครับ พี่แบงค์เลือกเป็นสี่เหลี่ยมนะครับไม่มีขอบครับ แล้วก็ตัวสีนะครับเป็นสีแบบขาวไล่ไปหาสีดำนะครับ อึ๊บ สีขาวไล่เป็นสีดำครับ นี่ กดใหม่ ลากสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับสีขาวไล่ไปหาสีดำพี่แบงค์ใช้ Transform Tool นะครับ หมุนเอาสีดำไปไว้ด้านบน นะครับ ตัวสี่เหลี่ยมนี้พี่แบงค์อยากให้มีขนาดเท่ากับหน้าจอที่เราตั้งไว้ตอนแรกนะครับก็คือกว้าง800นะครับสูง600นะครับ x 0 y 0ครับ มันก็จะพอดีกับหน้าจอของเรานะครับ พี่แบงค์คลิกมาปุ๊บตรงสีดำนะครับพี่แบงค์เลือกเป็นสีฟ้าอันนี้นะครับสีขาวนะครับพี่แบงค์เลือกเป็นสีเหลืองนะครับ เพราะส่วนตัวพี่แบงค์จะชอบฉากประมาณพระอาทิตย์กำลังจะตกหรือกำลังจะขึ้นประมาณเนี้ย นะครับมันรู้สึกสบายตาดีนะครับพี่แบงค์เลือกเมฆนะครับเพราะว่าวาดมาแล้วเพื่อความเร็วนะครับเอามาจัดนิดนึง ประมาณนี้นะครับ เพราะครั้งนี้เราจะเน้นที่น้ำทะเลกันนะครับ layer ล่างนะครับพี่แบงค์พิมพ์ว่าฉากนะครับแล้วพี่แบงค์อาจจะไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับมันแล้วนะพี่แบงค์ก็ขอล็อกกุญแจไว้นะครับพี่แบงค์ขึ้น layer ขึ้นมาใหม่นะครับกดสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมครับ แต่งานนี้พี่แบงค์เลือกเป็นสีฟ้านะครับแล้วก็ตัวดินสอหรือว่าตัวขอบพี่แบงค์เลือกเป็นสีดำนะครับในการวาดครั้งนี้พี่แบงค์จะเลือกเป็น Object นะครับตรงนี้นะครับ Object Drawing ว่าน้ำทะเลมันเกินๆออกมาครับ ประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวพี่แบงค์ลองกด Ctrl Enter ดูก่อนว่าน้ำทะเลสูงประมาณนี้ชอบแล้วหรือยังยังไม่ชอบนะครับ ให้มันสูงแตะเมฆเลยนี่ ลองดู อ่ะประมาณนี้ชอบแล้วนะครับ พี่แบงค์คลิกที่ตรงสี่เหลี่ยมนะครับกด F8 ครับ เพื่อ convert to symbol นะครับ ตรง name นะครับพี่แบงค์พิมพ์เป็นน้ำทะเลแล้วกัน เลือกเป็นกราฟิกนะครับ พี่แบงก์ก็ขอ Enter ไว้ไว ตอนกด F8 นะครับ ชื่อตรงนี้พี่แบงค์พิมพ์ว่าน้ำทะเลนะ ตัวไทยพี่แบงค์เลือกเป็นกราฟิกนะครับ ครั้งนี้ นะครับ หลังจากเรียบร้อยแล้วนะครับ พี่แบงค์ดับเบิลคลิกที่สี่เหลี่ยมหนึ่งครั้งนะครับ เข้ามาที่ตรงกราฟิกน้ำทะเล นะครับ พี่แบงค์เลือกเส้นตรงมาครับ แบ่งเลยว่าเราอยากได้น้ำทะเลกว้าง คลื่นกว้างเท่าไหร่นะครับ โดยการลากนะครับ ให้มันกินเข้ามาข้างใน นะครับ ตัดระหว่างขอบ นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป๊ะมากก็ได้ครับ ชุบชุบ เรียบร้อยนะครับ พี่แบงค์เลือกทั้งหมดครับ กด Ctrl A กด Ctrl B ครับ ตอนนี้น้องจะเห็นว่าตรงสีฟ้าของเรามันจะเป็นขึ้นเป็นจุดๆๆแล้วก็ตรงสีดำนะครับ หรือตรงเส้นก็จะขึ้นเป็นจุดเนาะ พี่แบงค์ก็เอาเมาส์นะครับ เลือกเป็น เมาส์แบบ selection tool นะครับ คือเมาส์สีดำนั่นแหละ นะครับ มาตรงกลางเส้นดึงลง เพื่อทำคลื่นครับ ดึงลงได้เลยจึ๊บ แบบนี้นะครับ ค่อยๆใจเย็นๆนะครับ ดึงชึบ ชึบ ชึบอันสุดท้าย หลังจากดึงครบแล้วนะครับ ดับเบิลคลิกที่เส้นสีดำหนึ่งครั้งนะครับ ดับเบิลคลิกจึ๊กเพื่อเป็นการเลือกเส้นทั้งหมด กด delete ลบทิ้งไปเลยครับ เดี๋ยวเรามาทำแอนิเมชันให้กับน้ำกันนะครับ คลิกที่ตัวเฟรมครับ คลิกขวาครับ กด create shape tween นะครับ พี่แบงก์ก็ให้น้ำเนี่ย สักประมาณเฟรมที่ 60ยังไม่ไปที่เฟรมที่ 60 ดีกว่านะครับ ตอนนี้เรายังอยู่ที่เฟรมแรกอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ พี่แบงค์เอาเมาส์สีดำนะครับจ่อที่ตรงคลื่นน้ำนะครับ ดึงขึ้นเล็กน้อย อันนี้นะครับ ดึงขึ้นเล็กน้อย ดึงขึ้นอันเว้นอันนะครับ ดึงขึ้นเล็กน้อย มาที่คลื่นน้ำครับ ดึงขึ้นอีกเล็กน้อย นิดหนึ่ง อันสุดท้ายครับ นิดหนึ่ง งานนี้มาที่เฟรมที่ 60 ครับ กด F6 ตอนนี้เราก็ได้คลื่นน้ำแล้วนะครับ แต่มันยังไม่เคลื่อนไหวนะครับ พี่แบงก์ก็มาต่อที่เฟรมที่ 30 นะครับ คลิกที่เฟรมที่ 30 อย่างนี้นะครับ ให้มันเป็นแค่จุดเดียว แล้วกด F6 ครับ อันไหนที่เราดึงขึ้นนะครับ เราดึงลง ส่วนอันไหนที่เรายังไม่เคยดึงมันนะครับ ให้ดึงขึ้นนะครับ อันนี้ดึงขึ้นนะครับ อันนี้เคยดึงขึ้นแล้วนะครับ ดึงลงครับ หมดเวลาของแกแล้ว อันนี้ดึงขึ้นครับ อันนี้ดึงลงครับ อันนี้ดึงขึ้นครับ จริงๆ ตรงคลื่นน้ำนี้นะครับ ก็แล้วแต่ออกแบบได้เลยนะครับ มันไม่จำเป็นต้อง fix ต้องเป็นแบบนี้ก็ได้ น้องจะดึงขึ้น2อันดึงลงอันนึงเพื่อให้มันดูเป็นแบบถาโถมถาโถม ก็ได้เหมือนกัน ตรงนี้ก็คือจัดได้เลย เอาตามใจชอบนะครับ ของพี่ก็จะเป็นอย่างนี้สลับกันไปนะครับ เป็นคลื่นน้ำอย่างมีระเบียบนะครับ กด Ctrl Enter ดูครับ สังเกตว่าน้ำของเรามันจะยังไม่ขยับนะครับ เพราะว่าน้ำของเราครั้งนี้เราเลือกเป็นกราฟิกนะครับ ดังนั้นเราต้อง ขยายเฟรมให้มันนิดหนึ่งพี่แบงค์เลือกเฟรมที่ 60 ครับ กด F5 เพื่อเป็นการดึงเฟรมนะครับ ลองกด Ctrl Enter ดูครับ ได้เรียบร้อยแล้ว น้ำทะเลนะครับ แบบมีคลื่นเล็กน้อยนะครับ หากน้องอยากได้น้ำทะเลที่ รวดเร็วกว่านี้นะครับ น้องก็สามารถลดเฟรมนะครับ จาก 60 นะครับ ก็เหลือสัก 30 เพื่อให้น้ำมัน รวดเร็วขึ้นนะครับ คลื่นเร็วขึ้นนะครับ เฟรมที่เกินออกมานะครับ พี่แบงค์เลือกทั้งหมดนะครับ คลิกขวากด remove frame นะครับ มาที่ C1 นี่คือแบบ 30เห็นไหมน้ำทะเลก็จะไวขึ้นนะครับ หากน้องอยากได้น้ำทะเลที่แบบมี หลายชั้นหน่อยนะครับ พี่แบงค์ น้องก็สามารถที่จะ Copy น้ำทะเลเก่าขึ้นอันใหม่นะครับ แล้วก็ ออกแบบใหม่นะครับ มาที่ตรง property นะครับ เลือกทินครับ เลือกสีใหม่ให้กับน้ำทะเล ชอบแบบไหนก็เอาเลยครับ เอาให้มันซ้อนกันประมาณนี้ก็พอลองดู เห็นไหมนี่คือเป็นน้ำทะเลแบบซ้อนกันนะครับ ก็ชอบแบบไหน จัดการเพิ่มได้เลย หรือถ้าหากน้องอยากให้คลื่นมันไม่เท่ากัน ด้านหลังคลื่นเป็นรูปแบบหนึ่งช้าๆหน่อย ด้านหน้าคลื่นไวหน่อย ก็ทำน้ำทะเลแบบที่พี่สอนเมื่อครู่เนี่ย สักประมาณ2ครั้งนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อย นี่ก็คือตั้งแต่พี่เปิดคลิปมานะครับ จนถึงทำถึงตรงนี้เนี่ยทำน้ำ2ชั้นให้ดูเปลี่ยนสีอะไรให้ดู ยังไม่ถึง10นาทีเลยครับ ถือเป็นวิธีการทำคลื่นน้ำที่ค่อนข้างง่ายนะครับ และน้องก็สามารถทำตามกันได้อย่างง่ายดายนะครับ อย่างไรก็อย่าลืมลองเล่นดูกันนะครับ อย่างไรพี่แบงค์ฝากนิดนึง หากเข้ามาดูที่ใจดีโปรเจกต์นะครับ YouTube ของ ใจดีโปรเจค เนี่ย ฝากรบกวนกด Subscribe นิดนึงนะครับ เป็นกำลังใจให้แก่กันพี่จะได้รู้ด้วยว่า น้องกำลังดูพี่อยู่นะครับ ยังมีคนติดตามพี่อยู่นะครับ แล้วก็ รบกวนนิดนึงนะครับ ก็คือ Facebook นะครับ เดี๋ยวพี่แบงค์ขอฝาก Facebook ไว้ด้วยนะครับ ก็รบกวนนะครับ หากน้องเข้ามาที่ Facebook ของ jaideeproject.com นะครับ พิมพ์คำว่าใจดีตรงนี้ได้เลยนะครับ ในช่องของ Facebook เนอะน้องก็จะเจอหน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็รบกวนกดถูกใจแล้วก็กดติดตาม กันด้วยนะครับ เวลาพี่มีรูปใหม่ๆ มีผลงานใหม่ๆนะครับ อย่างเช่นวันที่พี่อัดเนี่ยเป็นวันคริสต์มาสพอดีนะครับ น้องก็สามารถที่จะได้เห็นรูปใหม่ๆนะครับของ ใจดีโปรเจค เนอะหรือว่ามีของแจกของสอนนะครับข้างในนะครับ อย่างนี้นะครับ ก็สามารถที่จะ มาติดตามมาดูกันได้นะครับ อย่างไรก็รบกวนทั้ง Facebook นะครับ แล้วก็ YouTube ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็จริงๆมี Instagram ด้วยนะครับ เป็นชื่อพี่แบงค์ใจดีนะครับ นะครับ ก็ มี Instagram ด้วยนะครับ ก็ สมัยก่อนพี่อาจจะโพสต์เรื่องอย่างอื่นส่วนตัวเข้าไปด้วยนะครับ หากใครอยากรู้จักพี่แบงค์มากขึ้น ก็มาดูได้ใน Instagram แล้วก็หลังๆพี่แบงค์ก็จะมีการโพสต์ตัวภาพของใจดีโปรเจคเสริมเข้าไปด้วยเหมือนกันนะครับ อย่างไรก็รบกวนฝากไว้ด้วยนะครับ ทั้ง 3 ช่องทางนะครับ ที่สามารถติดต่อพี่ได้ ไม่อะไรสงสัยก็แฟนเพจเลยครับ สามารถมาพิมพ์ข้อความอะไรกันได้เนาะก็ขอขอบคุณน้องๆมากๆที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะครับ ขอขอบคุณจากใจจริงนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดี